สวัสดีนะครับ <laughs> เพ่เขาบอกจะขายไม่ใช่เหรอ ขายเปล่า
ไม่อะพี่
อ๋อไม่ได้ขายนะครับ ปีเตอร์ยันมา120นะครับ เราใช้ใหญ่กว่านี้ได้ไหมเครื่อง
ฮะ
เราใช้เครื่องใหญ่กว่านี้ได้ไหม
ได้พี่
หรือยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดีป่ะ
มันยิ่งใหญ่มันก็ยิ่งดีพี่มันยิ่ง
อ๋อ
แต่ส่วนมากเขาจะใช้กัน120เพราะมันจะประหยัดน้ำมันกว่า
อ๋อ อ๋อ ประหยัดน้ำมันกว่านะครับ โอ้เสียงแซด โอ้แซด บ๊อบ ผมก็คิดว่าเครื่องใหญ่ ทำไมเขาไม่ใช้อ๋อเขาใช้กันเครื่องพวก120นะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับผม อ๋อ โอ้โหเริ่มเลย โลละ8 บาทนะครับมันตากแห้งแล้วโลละ8 บาท เห็นพี่เขาว่าถ้าเป็นมันสด3 บาทกว่าๆนะครับ เขาก็เลยเอามาตากแห้งกันหมดเลย โอ้ออกตัวรอบฟรี ตรงนี้ก็แถวอุทัยนะครับลานสักนะครับผม ของดีอุทัยรถโมมันนะครับ อ้าวเบาหน่อยนึง กระซวกลงไป
ไม่ใช่เกลียวมันจะเบาได้
อะไรนะ
ถ้าไม่ใช่เกลียวมันจะเบาได้
อ๋อ
มันไม่ค่อยกินแรง
มันไม่มีเกลียวนะครับนี่ทุกคนมันไม่มีเกลียวนะครับ คันเมื่อกี้มีเกลียวนะครับคันนี้ไม่มี อ๋อ